ม นะฮะ ลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรมาแล้วนะมังกรใครมังกรบ้างนะครับ นะมังกรนะ อะไรเนี่ยปัญหาไม่มีมีแต่ตัณหาแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าแล้วก็หยอกหยอกค่ะไอ้คนที่ชอบพูดหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็หยอกหยอกเนี่ย พูดจริงเสมอ เออพูดจริงเสมอแต่ว่ามีหัวเราะแล้วก็เอาฮ่าฮ่ามากบไว้จะได้ดูเหมือนเล่นแต่จริงคือพูดจริงนะเชื่อผมนะ เออนะฮะนี่แหละนั่นแหละ <laughs> เอา ไม่รู้ผมก็สังเกตดูอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะอืมนะ <laughs> เอาแต่อย่าทิ่มตาอีกกูเอาเอาโอเค โอ้ย มะลิมาแล้วมะลินะฮะ มะลิมาแล้วอืม ถูกไหมล่ะหัวเราะเนี่ยหัวเราะแล้วก็ <laughs> พูดเล่นกันส่วนใหญ่เอาจริงหมด พูดจริง แต่ก็ต้องแก้เกี้ยวใส่เลขห้านิดนึงแหม ไม่รู้นี่เป็นการสังเกตของผมนะผมไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวลัคนา <laughs> ลัคนาราศีต่อไปเมื่อกี้มังกร มีใครลัคนาราศีมังกรบ้างไหนใครมังกรครับมังกร เอ้ยไลฟ์สดทีก็หัวใจจะวายนะฮะพูดเยอะเนี่ยอืม นะฮะ ลัคนาราศีมังกร นะ เออ อ่าราหูไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนา นะครับราหูไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาแล้วก็เล็งไปยังเรือนสุภะ นะ เกี่ยวกับความสำเร็จต่างๆลัคนาราศีมังกรใครก็ตามที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ๆ โซเชียลมีเดียวงการบันทงบันเทิงอะไรทั้งหลายแหล่ ก็มีโอกาสจะสำเร็จนะ เออนะครับ ราหูที่อยู่ตรงนี้โยกหน้าตรงนี้ให้พยายามคิดหรือทำในสิ่งที่ดีๆ นะฮะไปในเรื่องของงานอย่าไปทางลุ่มหลงมัวเมานะบอกก่อนนะ คบเพื่อนก็ดูให้ดีมีทั้งเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ต้องระมัดระวังอยู่ นะครับก็ขอให้ดูให้รอบคอบด้วย แต่ราหูที่ไปโยกหน้านั้น นะครับจากลัคนาราศีมังกรที่มีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยราหูกับเสาร์มันถูกกัน สังคมแวดล้อมของชาวลัคนาราศีมังกรจะกว้างขึ้น แล้วราหูก็มาจากเรือนการเงินด้วย แสดงว่าราหูที่ขยับ สิบเจ็ด ตุลาคมจะนำมาซึ่งเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์ฐานะ ของตัวเอง นะครับจะนำมาซึ่งการสร้างหลักทรัพย์ฐานะของตัวเอง แล้วก็เป็นราหูอีกเช่นกัน นะครับที่อยู่ในตำแหน่งนี้ ก็จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าขึ้น ใครจะไปทำธุรกิจออนไลน์หรือเกี่ยวกับโซเชียลมีดงมีเดียอะไรที่ ดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นะให้ไปในทางดีฝ่ายดีไว้ นะครับต้องพูดตรงๆเลยว่าพยายามไปในทางดีฝ่ายดีไว้แล้วก็ชีวิตก็จะดี ราหูก็ไม่ได้เสียเสมอไปมันก็เหมือนดาวทุกดวงเหมือนชีวิตคนน่ะมีทั้งทางบวกทางลบ นะถูกไหมบางคนราหูเด่นไปเป็นมหาโจรก็มี ไปเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากวนก็มีบางคนราหูเด่นแต่เข้าไปทางที่ดีไปทางเรื่องของงานบันเทิง อินฟลูเอนเซอร์อย่างนี้ก็มี นะฮะอืม มันมีได้หลายแบบ นะครับราหูบางคนราหูจังหวะดีๆมาปุ๊บเข้าวงการบันเทิงเป็นนักร้องนักแสดงมีชื่อเสียงไปเลยก็มี นะนะครับฉะนั้นนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมังกรล่ะ นะขอให้มีความสำเร็จ แล้วก็ราหูที่อยู่ตรงนี้ เล็งไปยังเรือนสุภะ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับแต่ก็ติงว่าคบมิตรคบเพื่อนใหม่ๆก็ขอให้ระมัดระวังดูให้รอบคอบนะ มีทั้งเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดีปะปนกันอยู่ขอให้ดูให้ดีดูให้รอบคอบก็แล้วกัน แต่ภาพรวมๆถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะไปในทิศทางที่ดี นะจะไปในทิศทางที่ดี นะครับเพราะว่า ดาวหลายๆดวงจริงๆเนี่ยราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยเดี๋ยวปีหน้า ดาวพฤหัสสามสิบเมษายนก็ย้ายอีก นะ นะโอ้ยถามอยู่เนี่ยไฝที่หน้าผากเป็นยังไงมึงนั่งฟังเขาบ้างหรือเปล่าเขากำลังดูกันเรื่องราหูย้ายอยู่นี่ก็ถามมันอยู่นั่นแหละ เออเว้ยเฮ้ยไฝที่หน้าผากไฝที่หน้าผากไฝที่หน้าผากเนี่ยพิมพ์มาเป็นร้อยครั้งแล้ว เออ นะฮะไปเนี่ยนะนิติพลนั่นนะหรือไปลมละวินก็ได้ไปถามเขาที่ไฝที่หน้าผากทำยังไง จะจี้ออกดีไหมหรือจะแต้มแม่งอีกเม็ดนึงจะได้คนเยอะขึ้นเออ นะฮะอันนี้ไม่ได้ดุนะ แค่พูดเสียงเป็นแบบนี้เองนะฮะ อืมคุยกันเรื่องดาวอยู่ดาวอยู่ไฝเป็นไงไฝเป็นไงไฝเป็นไงอยู่เนี่ย นะฮะเออนะฮะ อืมไอ้ไฟเอ้ยอือหือ นะเอาถัดจากลัคนา <laughs> ถัดจากลัคนาราศีมังกรเฮ้ยแล้วราหูไปอยู่ตรงนี้ส่งผลด้านความรักไหม ก็ส่งผลอ้อมๆแต่ก็ไปในทางที่ดีครับมันมีดาวอื่นที่ดีกว่านี้ที่สัมพันธ์สัมพันธ์อยู่ส่งผลอ้อมๆแต่ก็ไปในทิศทางที่ดี นะ